สำหรับคม Recap วันนี้นะฮะพาไปส่องลุคของสาวคนนี้ดีกว่านะฮะสาวน้อยมหัศจรรย์อย่างลิซ่าลาลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่า Blackpink นั่นเองครับที่ในวันชิลๆของเธอนั้นนะฮะเธอก็ได้โพสต์ภาพสุดชิลจนหลายคนแซวครับว่าเอ๊ส้มจะหมดสวนหรือเปล่านะแน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้นะฮะสาวลิซ่านั้นนะครับก็ทำเอาอาหารการกินและก็หลากหลายอย่างครับที่อยู่ในประเทศไทยนั้น fever กันไปเยอะมากเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นยืนกินบ้างไม่ว่าจะเป็นนมหนองโพบ้างรวมถึงขนมต่างๆครับล่าสุดนะฮะเธอทำเอาหลายคนแซวอีกแล้วครับเพราะว่าเธอนั้นได้โพสต์ภาพชิลๆขณะที่นั่งดื่มด่ำบรรยากาศอันสดใสนะฮะบริเวณที่เธอถ่ายภาพนั่นเองครับพร้อมกับภาพนี้เลยฮะน้ำส้มอ่าแล้วก็เล็บของเธอก็เป็นสีส้มด้วยพร้อมกับแคปชั่นส้มหลายคนแซวนะว่าเอ๊ะคราวนี้เนี่ยลิซ่าโพสต์แบบนี้นั้นส้มจะหมดสวนหรือเปล่านะแน่นอนครับว่าถ้าหากว่าจำกันได้นะฮะก่อนหน้านี้นั้นลิซ่าเนี่ยก็ทำหลายๆคนและก็หลากหลายเมนูนั้นนะครับกลายเป็นที่ฮิตกันอย่างมากเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นยืนกินโรตีสายไหมนมหนองโพฮะล่าสุดเนี่ยอย่างตำมะม่วงนะครับที่ทำหลายคนนั้นเปรี้ยวปากเข็ดฟันเลยทีเดียวนะฮะเห็นเมนูนี้ของเธอแล้วผมเนี่ยท้องร้องเลยทีเดียวเชื่อว่าหลายคนนะฮะก็คิดเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผ้าซิ่นนั่นเองครับที่เป็นผ้าหมักโคลนนะฮะผ้าพื้นบ้านของชาวอุดรธานีครับเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนั้น fever เรียกว่ายอดสั่งนั้นน่ะเยอะมากๆจนผลิตแทบไม่ทันเลยทีเดียวครับซึ่งหลังจากนี้นะฮะก็ต้องมาจับตามองกันว่าลิซ่าจะโพสต์อะไรนั้นจะ fever อีกหรือเปล่านะครับเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดฮะขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ